เมื่อกี้นี่แหละค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆคนนะคะ
FC ก็เบิ่งเอาเด้อค่ะว่าเห็นเลขตัวใดเนาะค่ะเนาะนี่เป็นต้น
มื้อนี้แอดได้พาพ่อแม่พี่น้องมาที่วัดป่าวังคำชนนะคะ
เมยาตะเคียนเนาะค่ะ
มื้อนี้ก็ได้มาเห็น
ค่ะ
แม่ย่าตะเคียนนะคะ
เมยาตะเคียนเนาะค่ะ
ที่ บ่เคยเข้ามาจักเทื่อค่ะเพิ่งเข้ามาเทื่อแรก
แอดก็เพิ่ง รู้เนาะค่ะก็เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นี่แหละค่ะพี่น้อง
ก็เลยพาพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนเข้ามาเบิ่ง
มาหาแนวทางฝากพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะ
ย่าตะเคียนนะคะ มาขออนุญาตค่ะ ขอตัวเลขขอตัวดีของ
FC เห็นตัวใดก็แคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะเนาะ
แม่ย่าตะเคียนนะคะก็มีคนมาเอาอยู่ค่ะ มีทาแป้งอยู่ก็อาจจะ
ก็ร้อยคนมาเอาไปหวังหันละค่ะ แต่ว่าแอดบ่รู้เนาะค่ะ
หมานอยู่ค่ะ
มันก็เพิ่งบอกค่ะว่า
แต่เขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เด้อค่ะเด้อจะได้บ่พลาดกัน
ต้นเมยาตะเคียนเนาะค่ะ
รับชมรับฟังของทางช่องพิมพารวยนะคะกับ
FC ท่านใดเห็น
เป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องได้หาคลิปดีๆมาให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับชมรับฟังกันต่อๆไปนะคะ
ตัวใดแนวทางก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะนี่แอดก็เป็นผู้นำเสนอก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้อง
อันนี้ก็
เห็นตัวใดแอดก็
ลองลงนะคะเพื่อ
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อแอดก็ยังบ่ได้เห็นเด้อนะคะ
FC ท่านไหนที่เห็น
FC ทางบ้านเห็นตัวใดก็
โชคเห็นลาภแล้วนะเห็นตัวเลขตัวใดนะคะ
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
วันนี้แอดก็เห็นหาเบิ่งเกิงเลยค่ะ หาตัวตื้มมันเนี่ย หามาแล้ว <laughs> หาตัวอื่นเติมเด้อค่ะเด้อ FC ท่านไหนเห็นตัวใดก็
FC เห็นบ่ค่ะนี่ค่ะ
ลงคอมเมนต์ใต้คลิปไว้เด้อเลยค่ะเด้อเบิ่งเอานะคะ โชคไผหมานมัน
แต่แอดก็เห็นเป็นว่าคล้ายๆ 51 61 นี่ล่ะค่ะพี่น้อง
ดวงบุญวาสนาสมพงษ์กันแบบใดกะ
ค่ะ FC เห็นคือแอดไหมคะเนี่ยแอดคือเห็นเป็น 61 นี่ล่ะ
พิจารณาเอานะคะ
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องจ้ะ
ใส่ดุลพินิจในการรับชมรับฟังเด้อค่ะเด้อใช้สตินะคะ
แอดก็จะเป็นผู้นำเสนอให้เนาะค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
อุ้ยแต่ว่าเลข5ชัดว่าเปรี้ยวตรงไหน
แอดก็มีหน้าที่นำเสนอแนวทางให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาได้เอาไปใส่ดุลพินิจกันนะคะ
โอ้ยุงกัดยุงกัดแอด
ไปพิจารณากันนะคะ
พิมพ์พารวยมาดูซิเนี่ย5
เนี่ย
สวยๆเลยเลข5น่ะพิมพ์
ของพารวยไปเห็นนี่ยังอีกแล้วเนาะบัดเนี่ยมองดู
เห็นเป็นเลข5นะ
87 <laughs> หาตรงไหนเดี๋ยวนี้
ยุงก็ อ้าวก็ตรงนี้ไงนี่น่ะตัวสวยๆนี่เห็นไหมเนี่ยอยู่ตรง1 คูณน่ะ
แม่น 3ติเอ้ย
ไม่ใช่5อะไรนะ
ของพารวยเห็นหาว่าซั่นจักหาอยู่ไสแอดบ่เห็น
จ้ะ โอ้ยก็ตรงนี้ไงแอดพิมพ์
แต่พิมพ์เห็นพี่
พิมพ์เห็นไหนโอ้
เพีย เพียพิมพ์เห็นเพียเห็นบ่เพียพิมพ์เห็นเพีย87อ่ะ <laughs> จาก FC สิเห็นตัวใดแล้วค่ะ เอาลองเบิ่งค่ะ
FC ก็
ลองเบิ่งนะคะก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
พิจารณาเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะ
แคปหน้าจอไว้ด้วยค่ะโอ้ยยุงก็คือหลายแท้
ค่ะ ยุงหลายอยู่ค่ะ
โทษนะคะแต่แอดปลาแม่น 87 ล่ะหรือว่า
แม่ย่าเอ้ยได้โปรดทานลูกหลานเลยจ้ะ
FC เห็นตัวใดก็ลองพิจารณามึงเด้อค่ะเด้อ
ค่ะนี่ก็เป็นต้นเมย่าตะเคียนเนาะค่ะแอดก็เพิ่งรู้เมื่อกี้นี่ค่ะว่ามีต้นเมย่าตะเคียนก็เลยได้เข้ามา
ก็ขอแม่ อย่าเบิ่งเด้อค่ะเด้อเพีย
หาแนวทางฝากพี่น้อง FC พาพี่น้องมาเบิ่งนี่ล่ะค่ะ
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ แอดจะไปแบบช้าๆนะคะ เห็นตัวไหนก็ลอง stop แล้วแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ
เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้อง
แอดสิพยายามถ่ายตรงที่เพิ่นทาแป้งไว้นี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นมาเอาไปแล้ว
เพิ่นได้ตัวใดพุ่น
เพิ่นได้ตัวใดก็บ่รู้ <laughs>
แอดกับเพิ่งเอามา
หรือว่า FC ทุกคนคนไหนที่เห็นนะคะ ท่านผู้ชมคนไหนที่เห็นอยู่
ค่ะ FC เห็นเนาะค่ะ
จุดไหนก็ลอง เลื่อนดูแล้วก็ stop แคปหน้าจอไว้ขยายเบิ่งเด้อค่ะเด้
แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง
อ
FC ทุกท่านค่ะ
โอ้ยยุงจ๋าอย่ากัดฉันเถอะ
อันนี้ก็เป็นต้นแม่ย่าตะเคียนเนาะค่ะก็ บ่รู้ว่ามีต้น แม่ย่าตะเคียนค่ะฮอดแต่เพิ่งรู้เนาะค่ะเพิ่นก็เพิ่งบอกก็เลยได้ เอามานี่ล่ะค่ะพี่น้อง
เพิ่นเพิ่งบอกค่ะว่ามีแม่ย่าตะเคียนอยู่นี่นำแอดก็เลยนำเข้ามาเบิ่งมีอีหลีค่ะ ก็เลยลองเอามาให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาได้หาแนวทางกันนะคะ เพื่อแม่ย่าเพิ่นให้โชคให้ลาภเนาะค่ะเนาะก็อยู่วัดป่าวังคำชนคือกันนี่ล่ะค่ะ
เห็นตัวใดก็แคปหน้า จอไว้เด้อค่ะ
แอดก็มาหลายรอบต่อหลายรอบก็บ่
มาหลายรอบแล้วบ่รู้ว่ามีต้นตะเคียนเนาะค่ะเพิ่นก็เพิ่งบอกค่ะแอดก็เลยได้เพิ่งเข้ามานี่ล่ะค่ะพี่น้อง
เคยเห็นจักเทื่อก็เพิ่งมาเห็นในมื้อนี้อะค่ะพร้อมๆกันนะคะ
มาหาแนวทางฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเอ้ย แอดก็ ยังบ่เห็นอยู่ว่าตัวใด FC เห็นก็แคปหน้าจอเด้อจ้ะ เพื่อย่าแม่ย่าตะเคียนเพิ่นให้โชคให้ลาภมีโชคมีชัยนำกันเนาะค่ะพี่น้อง แอดก็เป็นผู้เสนอหาแนวทางฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะ
ก็ใกล้ มื้อใกล้เว็นเข้ามาแล้วเด้อค่ะเด้อก็ลองเบิ่งนะคะ
ก็เลยเพิ่นมาเอาไปวางหันแหละค่ะแอดก็บ่รู้ว่าเพิ่นเขามาก็บ่รู้ว่ามีต้นตะเคียนเนาะค่ะ เพิ่นก็เพิ่งบอกเนาะค่ะว่ามีต้นแม่ย่าตะเคียนว่าซั่น
เห็นอยู่นี่ล่ะค่ะเนี่ยๆๆให้มาเบิ่งหม้องเก่านี่ล่ะ มีนี่ล่ะที่ว่าเห็นนะคะ ที่แอดเห็นนำอยู่ค่ะ
นี่ก็สิเป็นตัวหยังเนาะแดงๆเนี่ยพี่น้อง FC
แต่ก็บ่รู้ว่า
เบิ่งเอาเด้อค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวิเคราะห์เอาเนาะค่ะว่าตัวใดเนาะค่ะแอดก็บ่รู้เนาะค่ะว่ามันสิออกตัวใดมาจังใดเนาะค่ะเนาะแอดก็เป็นผู้หาแนวทางฝากพี่น้อง
FC หรือว่าท่านผู้ชมเห็นโตใดนะคะ มโนไผมโนมันน่ะเนาะค่ะเนาะ
FC เที่ยมีโชคมีชัยนำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เห็นตัวใดก็แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง แอดก็เป็นผู้หาแนวทางหา ตัวเด่นตัวเด็ดฝากพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะต้นตะเคียนต้นนี้ก็อยู่วัดวังคำชนคำชะโนด2นี่แหละค่ะ
ยุงก็หลายค่ะอยู่ในป่าป่าคักอีหลีค่ะ
แอดก็เพิ่ง
แต่อยู่ข้างหลังขอ
มาเนี่ยแหละค่ะเพิ่งรู้ค่ะก็มาหลายรอบแล้วล่ะค่ะแต่ว่าบ่รู้ว่า
งวังนะคะ แม่ตะเคียนสิอยู่ข้างหลังของวังคำชนเฮานะคะ
มีต้นตะเคียนเนาะค่ะ ก็ เพิ่งรู้เพิ่นก็เพิ่งบอกเนาะค่ะว่ามีต้นตะเคียนว่าซั่นเข้าไปเบิ่งเด้อว่าซั่น
แอดได้อ้อมมานะคะ
แอดก็เลยได้เข้ามา หาแนวทางฝากพี่น้อง FC นี่แหละค่ะ
ขออนุญาตนะคะแม่ให้เห็นตัวเด็ดๆดังๆนะคะ ตัวชัดๆให้ FC ทุกๆคนเพิ่นนะคะแม่จ๋า เดี๋ยวเพิ่นก็สิได้มาเฮ็ดบุญสร้างกุศลนำแม่นะคะ
เห็นชัดๆเนาะค่ะ FC ก็จะได้มาทำบุญกับ ทางวัดคำชนคำชะโนด2เนาะค่ะพี่น้อง FC ค่ะ ทางวัด ป่าคำชนก็จะสร้างศาลานะคะ
เขาก็ยาวไปพุ่นนะคะ
FC ท่านใดอยากร่วมทำบุญ
แต่แอดไปบ่ได้นะคะถ้าไปก็ต้องขึ้นฐานของท่านแม่เพิ่นนะคะ
เฮ็ดจังไดก็ติดต่อมาทาง วัดคำชนโดยตรงเลยเนาะค่ะเนาะ
ก็ได้ถ่ายแต่ข้างหน้าให้นะคะ
ก็บอกบุญไปยังพี่น้องเนาะค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นป่าค่ะคุณอะ มีแต่ป่าเต็มเลยค่ะ
พี่น้องท่านใด
นั่นเป็นก็กุฏิของพระนะคะ
อยากร่วมทำบุญกับทางวัดป่าคำชนเนาะค่ะก็ได้สร้างศาลาเนาะค่ะยังขาดปัจจัยอีกหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ
แต่ตอนนี้พระอาจารย์เพิ่นก็ขอนะคะว่า
FC ท่านใดอยากร่วมทำบุญก็ติดต่อมาทางวัดป่าคำชนโดยตรงได้เด้อค่ะ
ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เฮานำเด้อค่ะเด้อพยายามมา เฮ็ดบุญร่วมสร้างกับท่านพระอาจารย์เพิ่นนะคะเพิ่นสิสร้างศาลาเนาะค่ะอยู่ที่วัดป่าวังคำชนนะคะ
แอดก็เป็นสะพานบุญให้พี่น้อง FC เนาะค่ะ
ถ้าท่านไหนที่ประสงค์อยากเฮ็ดบุญร่วมสร้างกับท่านพระอาจารย์เพิ่นก็
ก็หาแนวทางฝากพี่น้องเนาะค่ะเนาะ
ติดต่อ ท่านพระอาจารย์หรือว่ามา ทำบุญที่วัดป่าวังคำชนได้เลยเด้อค่ะเด้อหรือว่าสิ ผ่านทางแอดก็ได้นะคะ เดี๋ยวแอดจะเป็นสะพานบุญให้นะคะ
ไว้ เดี๋ยวแนวทาง FC เห็นก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะแต่ว่าแอดเนี่ย เห็นเป็นคล้ายๆ61 เลยค่ะ
วัดป่าวังคำชน หรือคำชะโนด2อยู่บ้านดุงเด้อค่ะเด้อ คำชะโนดใหญ่เฮาเห็นข่าวว่าสิเปิดวันที่1ค่ะ1พฤศจิกา แต่ชัวร์บ่ชัวร์อันนี้แอดบ่
ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะวิเคราะห์เบิ่งว่า
ได้รับปากนะคะเห็นแต่ ข่าวจากเพจอุดรเพิ่นโชว์ขึ้นเนาะ
ตัวไหนเนาะค่ะเนาะแอดก็ยังบ่รู้เลยพี่น้องกับถ้าพี่น้องมาแม่ย่าตะเคียนมาไหว้มา
แต่ตอนนี้ พ่อแม่พี่น้องเฮาก็ส่วนหลายสิหลั่งไหลมาที่วัดป่าวังคำชนนะคะหรือว่าคำชะโนด 2เพื่อสิมาไหว้นะคะ
เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมีโชคมีชัยนำกันเพียย่าเพิ่นให้เห็น อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ
พอปู่เพิ่นก็อยู่นี่คือกันค่ะ
เห็นแล้วก็แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ
ความเชื่อไผมันนะคะ ความเชื่อใครส่วนบุคคลนะคะเด้อ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ
ค่ะก็เป็นต้น แม่ย่าตะเคียนเนาะค่ะ แต่ว่าแอดเห็นตรงนั้นคือเป็นเลข5นี่ละค่ะนะ จะ5 ยัง
อันนี้ก็ 5เนี่ย5เต็มเต็มเลยเนี่ยนี่เห็นไหม
ไหนคะหญิง
5เต็มไหมเนี่ยไอ้ดำๆเนี่ย
5 โอ้เลข5สวยมากเลย
สวยมากเลยค่ะหาตัวตื้มเอาเด้อค่ะ
โอ้ยเลข 5 ค่ะ สวยงามมากเลยพี่น้องเลข 5 เนาะป้า
งวดนี้มีหาแท้ๆค่ะพี่น้อง
ขึ้นแดงจึ้งครึ่งดีแท้ค่ะเนี่ย
เห็นไหมนี่
ขึ้นแดงจึ้งครึ่งเลย
เจสซี่บอกคักๆตัวนี้
ไหนหนู
เห็นไหมนี่ แอดก็บอกตามภาษาบาแอดนี่แหละเด้อค่ะ ก็เลย
ตาไผตามันเนาะ
ตามไปตามมัน
โอ้แต่ว่าคล้ายๆ57ก็คือนั่นเนี่ย โอ้ยอันนี้5อันนี้ก็มาเป็น5แม่พิมพ์เนี่ย
ไหน
นี่5เนาะอันนี้ก็เหมือนเลข5เนาะเนี่ย หรือจะเป็น55ก็ได้นะ FC ค่ะ
จะใช้วิจารณ
แอดก็ บ่รู้คือกันแอดก็มโนไผมโนมันเนาะค่ะเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ
ญาณ แต่ที่แอนเห็นคักๆก็หาหั่นล่ะนั่นเห็นก้อนหมู่เลยหาบักงามหนึ่ง
ห้ามาก่อนเลยค่ะแต่ว่า ก็บ่รู้ว่าสิหาหยังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
อันนี้เพิ่น70ซะเอาคือมาเห็นหลายโตแถละบานเนี่ย
แอดพิมพ์จะก็เห็นไปทั่วสายตา
เห็นไปทั่วไหมค่ะ
ขอ3ตัวตรงๆเด้อย่าเอ้ หรือ 2 ตัวก็ได้ค่ะ
เอา 3 โตตรงๆให้ FC
ให้ FC ได้มาสร้างมาร่วมทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง
ทุกๆคนดูค่ะเอาชัดๆเลยแม่แม่ยะ
ค่ะ
ตัวใดพึกขึ้นมาเลยค่ะ
นี่ก็เป็นเลข 5เนาะค่ะพี่น้อง
3โตเฮี้ยงกันลองซองให้แน่นะ
FC หรือสิเป็น55ค่ะพี่น้อง FC หรือจะ50ก็บ่รู้เนาะค่ะนี่ตรงนี้ก็แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเนี่ย
ให้แอดเห็นแอดกับมโนไปทั่วแล้วแอดเห็นบักหลายนึงเนาะพุ่นน่ะ
นี่ล่ะพี่น้องเห็นตรงนี้
แม่นหมดอรรถมีแต่ตัวเลขอ้ายป้ายอยู่
ค่ะแต่ว่าตัวเด่นๆนี่คือเลข5ล่ะค่ะ แต่ว่าแอสเพนเป็นอัน55ให้จังได๋ไม่55ก็57เด้อพี่น้อง ก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งเนาะ
หาใส่เอาเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย
ไปวิเคราะห์เบิ่ง
เอาแบบชัดๆตัวแดงจึ้งครึ่งดูแม่
FC จะได้มาร่วมทำบุญเนาะค่ะ
ให้ พี่น้อง FC เฮาได้รวยกันยกช่องนะได้มาล่ำถวายแม่นั่นน่ะล่ำถวายปู่แล้วก็มาล่ำถวายแม่นำตัวเนาะ
แต่ว่าห้านี่เห็นเด่นงามที่สุดเลยล่ะค่ะห้าเนาะแต่ว่าสิเป็นห้าหยังนั่น
บัดเนี่ย
ก็ บ่รู้คือกันค่ะแต่ว่าแอดก็เห็นเป็นคล้ายๆ57เนาะค่ะเนาะ แต่ FC จะเห็นเป็นตัวใดนั่นก็เอาไปวิเคราะห์เบิ่งเนาะแต่ตามที่ว่าตาแอดเห็นนี่คือเป็น57นะคะ ไม่57กับ51นี่ล่ะพี่น้องลองเอาไปพิจารณาเบิ่งไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ
โอ้ยยุงจ๋ายุง
อันนี้ก็ส่วนของแอดเห็นเนาะค่ะแต่ว่า FC เห็นตัวใดนั่น FC ก็เอาไปวิเคราะห์เบิ่งเด้อค่ะ
ก็ให้ FC เอาไปวิเคราะห์เบิ่งนะคะเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะ
FC ทุกคนเฮานะคะ
FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องทองพารวยก็ขอขอบคุณพี่น้อง
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะจะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกับทางช่องนะคะ
FC ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องทองพารวย
กับเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้หาคลิปดีๆมาให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาทุกคนได้รับชมรับฟังกันต่อๆไปนะคะ
ก็จะหาคลิปเด็ดๆเด่นๆให้พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะ
และนี่แอดก็สิได้ขอจบคลิป
ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านที่มีร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนเนาะค่ะก็ขอให้ดูแลสุขภาพตัวเองเด้อค่ะพี่น้อง FC ทุกท่าน
นี่ก่อนนะคะเพราะว่ายุงสิกินเลือดเบิดแล้วค่ะ กับพ้อกันคลิปหน้านะคะก็อย่าลืมติดตามไว้เด้อค่ะเด้อก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC เฮาทุกคนโชคดีนะคะ
สำหรับคลิปนี้แม่ก็ขอฝากไว้เพียงนี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อากาศก็เริ่มเย็นแล้วอากาศเริ่มเปลี่ยนก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ